คุณผู้ชมคะดิฉันจะบอกว่าวงดนตรีนี้อยู่ในใจดิฉันมาตลอด 20 ปี ดิฉันไปโดดหน้าเวทีตั้งแต่เป็นนิสิตนะคะคุณ เป็นรุ่นน้องไงเรียนคณะอยู่ติดกันพอได้ยินโอ้ยเขามีมาแล้วโดดเลยเด็กนิเทศเข้าไปหาเด็กครุอาร์ตเลย คือจะบอกว่าวงนี้ 20 ปีผลิตผลงานเพลงมาโดยตลอดเรื่องรางวัลไม่ต้องพูดถึงกวาดมาแล้วแทบทุกเวทีค่ะและวันนี้ครบรอบ 20 ปีของเขาพบกันเลยค่ะ Modern Dog ค่ะ
ก่อนท้องฟ้าจะสดใส ก่อนความอบอุ่นของไอแดด ก่อนดอกไม้ จะผลิบาน ก่อนความฝัน อันแสนหวานในใจไม่เคยมีผู้ใด จนความรักเธอเข้ามาทำให้ดวงตาฉันเห็นความสดใส ข้างกายไม่เคยมีผู้ใด จนความรักเธอเมตตา เป็นพลังให้ฉันสู้ต่อไป บนโลกที่โหดร้ายมา เหลือเกิน ไม่เคยรักใครเท่าติ๋ม เพราะติ๋มคนเดียวที่ทำให้หวั่นไหว มีติ๋มคนเดียวเป็นหนึ่งในดวงฤทัย ไม่เคยรักใครรักใครเท่าติ๋มเลย ไม่รักใครอีกแล้ว ชาตินี้ไม่แคล้วฉันคงจะมีแต่ติ๋ม คิดถึงที่ไรมีเพียงภาพเธอนั้นยิ้ม มีแต่ติ๋มแต่ติ๋มอยู่ทุกนาที อยากบอกเธอนักว่าฉันรักว่าฉันรักว่าฉันรักรักเพียงแต่เธอเท่านั้น อยากบอกเธอนักว่าฉันรัก ว่าฉันรักรักเพียงแต่เธอคนเดียว จะเอาอะไร กันนักเชียวจะต้องให้ย้ำบอกซ้ำสักกี่เที่ยว รักติ๋มคนเดียวไม่เคยจะเลี้ยวใคร เพราะ ว่าวันนี้ อารมณ์ดี กว่าเมื่อวาน ลองวีคเอนนี้ มีเวลา อีกตั้งนาน เหมือนที่ผ่านมา ยุ่งหนักหนาทุ่มเทการงาน เมื่อรู้ตัวอีกที อยากจะหนีไปทำในสิ่งที่ต้องการ ไปด้วยกันหรือเปล่าไปดูกันหรือเปล่าอยากเจอมาตั้งนาน ไปด้วยกันหรือเปล่าไปดูกันหรือเปล่าให้ใจสุขสำราญ
สวัสดีค่ะ โอ้โห สวัสดีทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ ขออนุญาตนั่งนะคะ รู้สึกเป็นเกียรติมากที่พี่ได้มาเยือนเวทีกาละแมในวันนี้นะคะ 20 ปีที่ผ่านมา กาลเวลาทำอะไรพวกพี่ไม่ได้เลยเหรอคะ พี่เมธีผมดกมากกว่าเดิมอีก แต่หนูอยากรู้ว่าตลอด 20 ปีที่ผ่านมาพี่พูดได้ใช่ไหมคะ
พูดได้ครับ
พูดได้ หนูอยากได้ยินเสียงพี่มากเลย พี่เมธีคะ โอ้ค่ะ อัลบั้มนี้ 20 ปีโมเดิร์นด็อกความพิเศษคืออะไรอะพี่
มันเป็นอัลบั้มที่เราเหมือนกับต้องการทำเพื่อ ฉลอง กับการที่เหมือนเราอยู่ได้ถึง20 ปี
อ๋อ ฉลองที่เราอยู่มาได้ถึง 20 ปี
เสียงมันหมดแรง
เสียงหมดแล้ว สบายใจแล้วหนูรู้เรื่องแล้วว่าตกลงพี่เมธีอ่ะเขามีเสียง
เขาคุยเก่งนะจริงๆแล้วคุยเก่งมาก
อ๋อเหรอแต่เวลาอยู่บนเวทีเขาจะไม่พูดเลย
เขินเขาเขิน
อ๋อเขาเขิน
ครับเขิน
20 ปีชีวิตพวกพี่เปลี่ยนไปในแค่ไหนพี่โป้งเป็นไงคะ
จริงๆก็เหมือนเดิมนะเหมือนเราเพิ่งออกอัลบั้มเมื่อวันก่อนนี้เองนะ ไม่รู้สึกว่ามันนานอะไร
ครบรอบ 20 ปีเห็นว่าพี่เนี่ยได้มีการเดินทางไปทำอัลบั้มชุดนี้ ยังสถานที่หนึ่งโดยเฉพาะ
เราไปทำกันที่สตูดิโอกลางป่าที่นิวยอร์ก
หนูเห็นแล้ว หนูไม่เข้าใจว่าพวกพี่อะไปอยู่ที่นั่นกันแบบ3 คนอย่างนี้เหรอ
3 คน
4 คน
4 คนมีมือเบส
4คน
มีมือเบสอีกคนหนึ่ง
อีกคนหนึ่ง
แล้วไปขังตัวเองไว้อยู่ในบ้าน กลางป่าอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่ครับแบบมีกวางวิ่งตัดหน้าอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมพี่ต้องไปที่นั่นอ่ะ
คือเราอยากจะทำอัลบั้มที่แบบ โฟกัสอยู่กับเรื่องงานอย่างเดียวถ้าเราอัดที่นี่เราจะต้อง เช้ามากลางคืนกลับอะไรเงี้ยนี่เราอยากจะอยู่ตรงนั้นอัดเสร็จปุ๊บตอนเที่ยงทำกับข้าวกินกันเองตอนกลางคืนก็ขึ้นไปนอนเราหรือระหว่างที่ผมอัดร้องเมธีอาจจะทำซักเสื้อผ้าให้ผมอยู่อะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อคือต้องแบ่งหน้าที่กันไปเลย
ใช่โป้งก็จะต้องไปซื้อไปซุปเปอร์มาร์เก็ตไปซื้อข้าวปลาอาหารมา
อ๋ออันนี้เป็นแผนกอาหาร
อะไรเงี้ย
แผนกอาหาร
ทำ
ทำด้วย
ทำด้วย
กับข้าว
ล้างด้วย
ล้างช่วยกันล้างช่วยล้าง
อ๋อช่วยกันล้าง พี่ใช้เวลาอยู่ที่นั่นทั้งหมด
21 วันครับ
21 วันเหมือนการผจญภัยแล้ววันนี้เขาจะมีเพลงใหม่มาฝากเราด้วยเพลงนี้ชื่อว่า
คราว
Cloud
หรือภาษาอังกฤษว่า cloud
Cloud ฟังได้เลยค่ะ Modern Dog
ฟ้ายังคงมีเมฆลอย ตะวันเคลื่อนคล้อยและอาจมีฝนเทลงมา ฉันยังเฝ้ารอทุกเวลา วันที่เราจะมา พบกันใหม่ อีกที อีกสักคราวเธอรู้หรือเปล่า ไม่ว่าจะอย่างไร จะขอ รอเธออยู่ตรงนี้ จุดหมายปลายทางที่มี ให้ฉันลืมตาและพบเธออยู่ตรงนี้ฝันนั้นคงเป็นจริงเสียที ในความเดียวดาย ฟ้ากำลังจะกลายเป็นสีหม่นอีกครั้งแต่ ใจยังคงหวังให้เราเจอกันในเช้าวันใหม่อีกสักที อ อีกสักคราว เธอรู้หรือเปล่า ไม่ว่าจะอย่างไร จะขอ รอเธออยู่ตรงนี้ จุดหมายปลายทางที่มี ให้ฉันลืมตาและพบเธออยู่ตรงนี้ฝันนั้นคงเป็นจริงสักที จะขอ รอเธออยู่ตรงนี้ จุดหมายปลายทางที่มี ให้ฉันลืมตาและพบเธออยู่ตรงนี้ฝันนั้นคงเป็นจริงสักที จะขอ รอเธออยู่ตรงนี้ เธอคือความหมายที่มี ให้ฉันลืมตาและพบเธออยู่ตรงนี้ฝันนั้นคงเป็นจริงสักที นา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 นานานา นา นานานา ฟ้ายังคงมีเมฆลอย ตะวันเคลื่อนคล้อยและอาจมีฝนเท ลงมา
ว้าว Modern Rock เพลงน่ารักจังเลยอ่ะแล้วหนูเชื่อว่าเป็นเพลงที่จะต้องฮิตติดหูต่อไปเพราะว่าพอฟังแล้วเราก็รู้สึกว่าเราเริ่มร้องตามได้แล้ว มาถึงตอนท้ายนี้ค่ะ หนูก็ขอใช้ความหน้าด้านของหนูนะคะ คือ หนูขอร้องเพลงกับ Modern Dog สักครั้งหนึ่งในชีวิตได้ไหมคะ มันเป็นเกียรติเป็นศรีกับชีวิตและวงตระกูลของหนู จากเด็กที่กระโดดกระโดดอยู่หน้าอย่างเงี้ยค่ะพี่ วันนี้หนูขอร้องเพลงกับพวกพี่สักครั้งหนึ่งแต่มันอาจจะทำให้เพลงพี่อะ ดูแย่ไปเลยก็ได้นะคะ
เพราะขึ้นแน่นอน
แต่หนูจะพยายามร้องให้ดีที่สุดแล้วเราจะลากันด้วยเพลงเพลงนี้และวันนี้ต้องขอบคุณมากๆค่ะ Modern Dog ค่ะ พวกเราลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ก่อนท้องฟ้าจะสดใส ก่อนความอบอุ่นของไอ แดด ก่อนดอกไม้ จะผลิบาน ก่อนความฝัน อันแสนหวาน
ในใจไม่เคยมีผู้ใด จนความรักเธอเข้ามาทำให้ดวงตาฉัน
ฉันเห็นความสดใส
ความสดใส ข้างกายไม่เคยมีผู้ใด จนความรักเธอเมตตาเป็นพลังให้ฉัน
เป็นพลังให้ฉันสู้ต่อไป
สู้ต่อไป
ก่อนดวงดาวจะเป็นฟ้า ก่อนชีวิตจะรู้คุณค่า ก่อนสิ้นศรัทธาจากหัวใจ ก่อนที่คนอย่างฉันจะหมดไฟ
ในใจไม่เคยมีผู้ใด จนความรักเธอเข้ามาทำให้ดวง
ทำให้ดวงตาฉันเห็นความสดใส
ข้างกายไม่เคยมีผู้ใด จนความรักเธอเมตตาเป็นพลัง
เป็นพลังให้ฉันสู้ต่อไป บนโลกที่โหดร้าย
เหลือเกิน